สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการฟาร์มเพชรบอกเลยว่าได้แบบเป็นกอบเป็นกำกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับสายขยันนะครับวิธีในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายๆครับสายขยันเนี่ยทำแบบนี้ได้แน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแบบว่าคาดการณ์หรือประมาณการที่แบบว่าชัวร์ๆเลยนะครับใน10วันเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีนะครับผมเพชรเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 นะครับถ้าสำหรับคุณที่แบบว่าขยันทำนะวิธีและเทคนิคเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีนะครับก็คือการนะครับผมฟาร์มนะครับผมนี่ครับตรงนี้เลยนะครับศูนย์คำขอนะครับซึ่งศูนย์คำขอตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาปกติก็แล้วแต่นะครับเขาจะจ้างกันแพงมากนะตอนนี้นะ พวก quest ที่แบบเลเวลสูงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นประเภทที่แบบ ตัวละครอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับคุณลองทำ quest ขั้นต่ำได้พวก51นะครับพวก51ถึง55นะครับ ในรูปแบบของ map อาวิเลียสนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นตอนที่แบบว่าดึกมากแล้วนะครับเขาก็แย่งทำกันไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมมาอธิบายให้ฟังนะครับผมว่ามีวิธีการทำแบบนี้มันทำกันได้นะครับผมคือเขาจะจ้างกันแพงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าตัวละครคุณนะครับเป็นตัวละครที่ สามารถทำพวก quest แบบ56 59ได้หรือ58อย่างเงี้ยนะครับคุณจะได้เพชรเยอะมากนะครับถามว่าทำไมถ้าเกิดว่าคุณทำตัวเดียวอ่ะแบบเอาเข้าปาร์ตี้ตัวเดียวอ่ะมันก็จะดูแบบว่าไม่เยอะมากใช่ไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าการให้เราฟาร์มแบบนี้เนี่ยนะครับจุดประสงค์เนี่ยนะครับผมเราต้องเอาหลายๆตัวอันนี้คือวิธีที่สำหรับคนที่แบบว่าสามารถเอาตัวละครมาได้หลายตัวนะครับผมเช่นคุณมีหลายคอมนะครับคุณมีคอมหลายเครื่องหรือว่าคุณจะใช้ด้วยเทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเข้าปาร์ตี้แล้วรับ quest เดียวกันเนี่ยแล้วมาทำพร้อมกันนะครับมันก็จะเสร็จพร้อมกันถูกไหมเช่นถ้าเกิดว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างที่2 ID นะครับก็คือผมมีคอมหลายเครื่องแต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูแค่2ตัวแล้วกันนะครับตัวนั้นเนี่ยก็รับ quest ตรงนี้มาเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็รับ quest ตรงนี้มาเช่นกันนะครับแล้วเราก็เอามาตีพร้อมกันนะครับโดยการที่ว่าให้เอาตัวเด็กทั้งหมดของเรายืนดูดนะครับอย่างผมอย่างเงี้ยฟาร์มไหวอยู่แล้วนะครับพวกมอน58 59อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะรับพวก quest แพงๆมา เขาก็จะจ้างแบบ 30-50 กันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยผมอาจจะกวาด quest มาทำหมดนะครับผมแล้วก็เอาตัวเด็กเนี่ยรับด้วยตัวเด็กนะครับเลเวลแค่ 40 คุณก็สามารถรับได้นะครับผม บางคนคิดว่าอาจจะรับ quest ที่สูงกว่าตัวละครไม่ได้ถูกไหมแต่จริงๆมันทำได้นะครับเพราะว่าตัวเด็กตัวเนี้ยนะครับผมของผมเนี่ยมันแค่เลเวล40เองนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวยกตัวอย่างนะจริงๆผมไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ ถามว่าเอาแล้วมันได้เยอะยังไงใช่ไหมสมมุตินะผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น quest ละ10แล้วกันนะครับเอาแค่ quest ละ10นะ quest ละ10เพชรแต่ว่าณตอนนี้ที่ผมทำกันอยู่เนี่ยมัน quest ละ30เพชรนะ40เพชร50เพชรแต่ผมจะยกตัวอย่างแค่ quest ละ10แล้วกัน ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณทำ20 quest เนี่ยนะครับผมตัวละครเนี้ยก็เท่ากับว่าจะมี200เพชรถูกไหมไอตัวหาวฉลามเนี่ย200เพชรตัวผมก็มี200เพชรนะครับผมแต่ว่า คุณลองคิดกลับกันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีสัก3จอล่ะ หรือ4จอคุณอาจจะแบบว่าเอาโทรศัพท์แฟนโทรศัพท์น้องมาต่อนะครับแล้วก็เข้ามาเอามายืนดูดนะแล้วคุณก็ตีตัวเดียว แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคุณตีตัวเดียวอ่ะคุณครบปุ๊บเนี่ยนะครับ3ตัวถึง4ตัวของคุณครบ quest เหมือนกันวันหนึ่งคุณทำ20รอบนะครับสมมติผมยกตัวอย่างแค่20รอบนะจริงๆมันทำได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่า คุณลองคิดง่ายๆว่าคุณทำแค่20รอบพอแล้วกันซึ่งมันใช้เวลาต่อวันเนี่ยน้อยมากนะครับคุณทำ quest ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมยกตัวอย่างแค่ quest ละ10ดังนั้นเนี่ย quest ละ10เนี่ย quest 51ก็มีนะครับมอน51บางทีมอน40กว่าเขาก็จ้างกันนะครับ ดังนั้นผมยกตัวอย่างขั้นต่ำสุดแล้วคือ10คุณทำ10 quest คุณจะได้100คุณทำ20 quest คุณจะได้200แต่ว่าการที่ผมบอกว่ามันจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำหมายความว่าให้คุณเอาตัวละครเข้ามาหลายๆตัวเช่น สมมติว่าตัวตีของผมเนี่ยคือตัวเดียว ถ้าเกิดว่าคุณมีทั้ง3จอคุณเอาอีก3ตัวเนี่ยเข้ามารับ quest เดียวกันแล้วมายืนเฉยๆแล้วเอาตัวนี้ตีนะครับเมื่อ quest มันครบปุ๊บมันครบพร้อมกันหมดเลยทั้งหมดคือ4ตัวถูกไหมเราตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเด็กอีก3พอมันครบหมดเลยปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าต่อวันถ้าเกิดว่าคุณทำแค่20 quest คุณจะได้ตัวละ200ถูกไหม10วันคุณจะได้เท่ากับว่าตัวละ 2,000 นะอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะถูกป่ะ นะครับอันนี้คือเรายกตัวอย่างแบบต่ำสุดด้วยนะ10เพชรนะครับแค่วันละ20 quest ถ้าคุณมีหลายๆตัวนะครับดังนั้นหลายๆคนก็มองว่าเอ้าแล้วเนี่ยเขาจะเล่นกันทำอะไรหลายจอหลายตัวถูกป่ะจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาใช้พวกโปรแกรมใน cloud หรือว่าในอะไรพวกนี้นะครับพวกโปรแกรมที่ฝากเปิดตัวละครนะครับอะไรพวกนี้นะครับจุดประสงค์คือตรงนี้เขาก็ทำได้เช่นกันนะครับแล้วว่ามันทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยมีคนตอบถามมีคนถามผมมาอยากให้ผมแนะนำเกี่ยวกับวิธีหาเงินเนี่ยผมก็เลยทำวิธีนี้ให้แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆมันทำได้ และทีนี้นะครับหลายๆคนก็จะมีคำถามต่อมาว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดว่าได้ตังค์ไปปุ๊บแล้วไงอ่ะ ได้เพชรไปถ้าเกิดเอาไปขายก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงโดนแบนใช่ไหมไม่ครับคุณเก็บเพชรเอาไว้ในตัวเลยนะครับ มีวิธี2วิธีที่ผมจะแนะนำวิธีแรกคือการ earn ออกเป็นเหรียญอีกานะครับคุณก็ทำการ เอาเพชรอะนะครับผม ไปทำเป็นของซะว่า แล้วก็ earn ออกถูกไหม คุณจะเอาเป็นโมริออนคุณจะเอาเป็นพาเพลัสแล้วแต่คุณนะครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับวิธีการเอาออกเป็นเหรียญนะครับก็คือตรงนี้เลยครับคุณกด NFT มา แล้วคุณก็กดที่โทเค็นคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไรคุณจะเอาโมริออนออกมาหรือคุณจะเอาเกียร์ออกมา คุณจะเอาโมโมตี้ออกมาหรือเทียใช่ไหม หรือพาเพลัสอันนี้แล้วแต่คุณคุณเอาออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมแล้วคุณก็เอาไปขายที่เว็บมันก็จะได้เป็นเหรียญโคมาแทนแล้วคุณก็เอาเหรียญโคไปขาย ง่ายถูกไหมอันนี้วิธีนี้ยังไงคุณก็ไม่โดนแบนนะครับหรือวิธีที่2ครับให้คุณถือเพชรเอาไว้แล้วคุณก็รอครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันกำลังจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับจับตาดูไว้ให้ดีครับ 0.75 มันจะสามารถกดเพชรออกได้นะครับก็คือ มันจะแลกได้ต่อ1วันเนี่ย100เหรียญนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันใน1เดือนเนี่ยนะครับมันจะหมุนเวียนมาให้เราแลกเหรียญออกประมาณสัก2ครั้งคุณจะต้องคอยจับตาดูเอาเองว่ามันมาครบในช่วงเวลาของวันไหนเวลาไหนนะครับ 0.75 ปุ๊บเราสามารถเอาออกได้ทันทีนะครับนี่คือวิธีที่2ที่คุณจะเอาออกได้นะครับดังนั้นนะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มเงินที่ดีเช่นกัน ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครเยอะ นะครับคุณยิ่งรวยครับ ในระยะเวลา loop 10 วันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี5ตัว คุณมี4อ่ะคุณมี4ตัวเลยเอาแบบตามแบบ combo เต็ม max เลยนะปาร์ตี้มี5ตัวตัวคุณตัวหลักคือตัวหนึ่งที่เหลือคือ4ถูกไหม หรือจะเอา3ก็แล้วแต่คุณนะครับเอา4ก็ได้อะเต็ม max เลยโหคุณลองคิดดูแล้วกันว่าในระยะเวลา10วันคุณมีตัวละ 2,000 2,000 2,000 2,000 นะครับนี่คือผมคิด cost ต่ำสุดเลยนะเซตละ10เท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณขยันทำอ่ะนะครับใน10วันเนี่ยคุณมีเพชรแล้วเป็นเท่าไหร่เป็นหมื่นแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรวม5ตัวละครอ่ะถูกปะล่ะ ดังนั้นอ่ะคุณก็สามารถทำของได้สบายๆแต่คุณอย่าลืมว่าถ้าเกิดไปคุณไปฟาร์มของพวกนี้นะครับมันยังมีพวกขยะด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูตอนคุณตี drop ของฟ้ามาอีกอ่ะค่าเงินก็เปลี่ยนแล้วถูกไหมคุณก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะครับหรือว่าคุณ drop พวกขยะพวกนี้มาเนี่ยคุณก็ได้เงินเพิ่มอีกเห็นไหมชิ้นละ70 80 100แล้วแต่นะครับว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้อีกนะครับคุณต้องได้คุณทำ20 quest แน่นอนเอาง่ายๆว่าคุณเดินมาทำ quest หนึ่งคุณต้องได้แล้วขยะอย่างน้อยมี 1-2 อันนะครับว่าเป็นขยะอะไรนะครับดังนั้นตรงนี้มันก็ทำให้คุณน่ะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมก็ลองทำดูแล้วกันนะครับสำหรับวิธี นะครับง่ายๆเลยนะครับส่วนเรื่องเปิดหลายจอคุณก็ ไปหาวิธีของคุณเอาเองแล้วกันว่าคุณจะทำรูปแบบไหนแต่ผมเสนอนะครับแล้วก็ทำให้ดูว่ามันสามารถทำกันได้แบบนี้นะครับแล้วก็อย่างผมเองผมมี3เครื่องจริงๆผมเปิด3ตัวก็ได้นะครับผมแต่อันเนี้ยผมยกตัวอย่างตัวเดียวให้ดูนะครับก็คือรับ quest เดียวกันแล้วมายืนแล้วเอาตัวหลักตีทุกอย่างจบพอครบ quest ปุ๊บคุณก็ไปคืนพร้อมกัน แค่นี้เองครับง่ายๆนะครับหลักสูตรนี้ก็ลองไปทำดูแล้วกันสำหรับคนขยันจริงๆนะครับหรือว่าคนที่จะใช้พวกโปรแกรมที่แบบว่ารับฝากนะครับพวกรับฝาก ID ฝากเปิดพวกนี้แล้วก็มีเยอะแยะนะครับอันนี้แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะยังไงถ้าเขาห้ามคุณก็อย่าใช้ หรือว่าถ้าเขาห้ามแล้วคุณจะใช้คุณก็ต้องเสี่ยงเองอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับผมแต่ว่าของผมอ่ะก็เปิดเอาว่ามันมีหลายเครื่องนะครับก็ประมาณนี้นะครับมองให้เห็นภาพครับว่าใน loop 10 วัน ใน loop อาทิตย์หนึ่งเงี้ยคุณเห็นเม็ดเงินแน่นอนเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับสายขยันอย่างที่ผมบอกนะครับผมยกแบบว่า quest ต่ำสุดแล้วนะครับผมยังไงพวกคุณต้องทำได้นะครับ มันไม่ยากครับ quest 51ก็ได้ครับ quest 40 กว่าก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเขาจ้างคุณคุณก็ไปหากดรับมานะครับผมประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น quest สูงๆอย่างที่ผมทำเนี่ยมันได้เกินแน่นอนครับ เพราะว่า quest หนึ่งเนี่ยตอนช่วงกลางวันหรือช่วงเช้าที่เขาจ้างกันเนี่ยนะครับ30-50ครับบึ้มเลยนะครับผมเต็มเลยนะครับผมถึงต่อให้เป็นในรูปแบบของวันธรรมดา quest พวกนี้เขาก็จ้างกันแพงอยู่ดีนะครับดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็คุณจะตักตวงในรูปแบบไหนก็แล้วแต่คุณแล้วกันยังไงผมก็ทำนะครับผมในรูปแบบวิธีหาเงินแบบนี้ออกมาให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะ donate seed นะครับยังไงก็ลิงก์ต่างๆเนี่ยผมทิ้งเอาไว้ให้ข้างใต้ description แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับ seed ที่ donate เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ผมครับเงาะ Channel วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย จุบจุบ